สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara LoveRise นะคะ อันนี้จะเป็นคลิปการอ่านดวงความรักล้วนๆประจำเดือนเมษายนจ้าสำหรับชาวลัคนากรกฎหรือราศีกรกฎนะคะ ช่องของนารายึดวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ สำหรับผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ในลัคนากรกฎหรือราศีกรกฎก็สามารถรับชมรับฟังเป็นไกด์ไลน์ได้นะคะ ต้องบอกว่าการอ่านดวงนะคะเป็นการอ่านแบบภาพรวมทั่วไปนะคะ อย่าเหมาว่าเป็นดวงส่วนตัวจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวกับนารานะคะที่รักเนาะ การอ่านดวงของนาราจะเน้นอ่านดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะเปิดไพ่ทาโร่ประกอบให้ด้วยนะคะ ก็จะอ่านแยกเป็นคนโสดนะคะ คนที่มีคู่ที่มีประเด็นนะคะ แล้วก็คนที่มีคู่ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะสำหรับผู้ที่ไม่ทราบลัคนาเดี๋ยวนาราจะแปะลิงก์วิธีการหาลัคนาไว้ให้ใต้คลิปก็ลองไปทำตามดูตามคลิปวิดีโอที่เขาแนะนำนะจ๊ะ ซึ่งช่องของนาราจะเน้นลัคนาเป็นหลักเนาะ เรามาดูภาพรวมในเรื่องของโหราศาสตร์ดวงดาวดูซิในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎจะมีอะไรเด่นๆไหมมาเริ่มที่คนโสดก่อนนะจ๊ะ คนโสดเนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษมีนาคมนะคะดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษซึ่งราศีเมษเป็นเรือนที่ เรือนที่สิบของคุณนะเป็นจังหวะเวลาที่คุณโดดเด่นมากๆนะคะถ้าไปออกงานสังคมหรือคนโสดมีโอกาสมากๆที่ผู้ใหญ่จะแนะนำนะคะหรือเจ้านายแนะนำคนมาให้รู้จักหรือเป็นในลักษณะที่พบรักจากการทำงานนะคะก็เป็นไปได้นะหรือเป็นสภาวะที่นะคะอาจจะพบเจอนะคะจากการที่นะคะไปเขาเรียกว่าอะไรอะ ไปดีลอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับกฎหมายอะเออมันเป็นอะไรที่แบบ ออกแนวดูลึกลับเป็นพิเศษแล้วก็มีคนเข้าหามีคนเข้ามาจีบก็ได้เนาะคือคุณออกงานสังคมจะมีคนเข้ามาเนี่ยแล้วคนเข้ามาเขาก็จะมองว่าเฮ้ยคุณผู้หญิงคนนี้น่าค้นหาผู้ชายคนนี้น่าค้นหาดูลึกลับจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นสภาวะแบบนี้เนาะ แล้วก็บางคนนะระวังสภาวะเก็บกดนะอันนี้เก็บกดเนี่ยคือทุกๆคนเลยนะที่อยู่ในราศีกรกฎนะคือมันจะเป็นสภาวะของการแบบ อืมมันมันกดเก็บกดกดดันหรือคนโดยเฉพาะคนที่มีคู่ที่มีประเด็นแล้วคนที่มีคู่ไม่ได้มีประเด็นเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าคู่ของเราค่อนข้างที่แบบอะไรกับฉันเนี่ยกดดันฉันจังเลยคือภาวะเก็บกดเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงเนาะอืมนะคะส่วนคนที่มีคู่ที่มีประเด็นเนี่ยเนื่องจากว่าดาวอังคารอยู่ในเรือนที่สิบสองเนี่ยมันเป็นสภาวะที่จะแสดงอารมณ์ก็แสดงได้ไม่สุดเนาะ มันเป็นสภาวะที่ ความไม่ชัดเจนของ คือการกระทำของคนที่เราดีลอยู่มันชัดเจนนะ แต่คุณก็มีอารมณ์แบบว่าทำไมความรู้สึกเซนส์ฉันมันไม่บอกวะอะไรอย่างเงี้ย คือการกระทำทำไมเขามันดูสวนทางกับกับคำพูดจังเลยวะ บางคนอาจจะรู้สึกแบบนี้เนาะ มันเลยนำมาซึ่งปัญหาก็ได้ มันเป็นสภาวะที่อาจจะมีปัญหามาก่อนหน้านี้ก็เลย เขาเรียกว่าอะไรอะ ระเบิดตุ้มกลายเป็นโกโก้คันกันไปแล้วนะสำหรับบางคนเนาะ อืม ก็เลยสภาวะห่างๆกันไปหรือว่าไม่คุยกันก็ได้นะคะ หรือเป็นสภาวะที่คุยกันแล้วแบบคุยกันได้สองสามคำก็เหมือนเดิมค่ะ พี่นารา นาราค่ะ มันเหมือนเดิมเลยค่ะ มันคุยกันได้ดีสองคำอีกที่เหลือตีกันค่ะ เป็นสภาวะแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ใจเย็นเนาะ เนื่องจากว่าดาวอังคารมันทำมุมฉากเนปจูน ฉากพุธคือคำพูดคำจาจะเป็นอะไรที่แบบ นะ ต้องระวังอะนะ อันนี้คือบอกได้คำเดียวว่าต้องระวัง ต้อง คิดก่อนพูดนะ อย่าใช้อารมณ์ อย่าใช้อารมณ์นะ อืม ต้องบอกแบบนี้ รวมถึงคนที่มีคู่ไม่ได้มีประเด็นอะไรด้วยเนาะ คู่อาจจะพูดอะไรแบบ พูดแล้วคุณหายใจเข้าลึกแล้วนะ พูดไม่อยู่ใช่ไหมอ่ะระเบิดตู้มใส่คู่อีกอ่ะ เป็นอย่างนี้อีกนะ คนที่มีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นอะไรก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกภาวะเก็บกดนะมันมีอยู่นะจ๊ะ อ่า คนที่ เดี๋ยวมันจะมีดาว เดี๋ยวนะ มีฟูลมูนในวันที่ ยี่สิบแปด ในราศีตุลมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรของคุณเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ อ๋อ จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านซะมากกว่าเนาะ ไม่เป็นไร เอาเรื่องความรัก พุธ ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีเมษวันที่สามเมษา โอเค บางคนนะคะ น่าจะมีการ เดี๋ยวดาวคู่ครองคุณคือดาวเสาร์ ทำมุมถึงอะไรบ้าง อังคาร โอเค ไม่มีปัญหาอะไร พุธไม่เกี่ยว เอา New Moon Aries แล้วก็วีนัส อ่ะ วันที่สิบสี่ สิบสี่ เมษา ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ ราศีพฤษภ มันเป็นจังหวะเวลาที่คนโสดจะพบรักจากการที่ไปออกงานที่มันเกี่ยวข้องกับคนหมู่มาก หรือเป็นในลักษณะที่เพื่อนแนะนำคนมาให้รู้จัก คนที่มีคู่ที่มีประเด็นนะคะ นาราว่าเพื่อนน่าจะทำให้คุณสองคนเนี่ยนะคะ กลับมาปรับความเข้าใจกันได้ ส่วนคนที่มีคู่ไม่ได้มีประเด็นอะไร เป็นจังหวะเวลาที่คุณอาจจะไปโฟกัสแบบคือพูดพูดกับคู่ไม่รู้เรื่องงั้นไปขออยู่กับเพื่อน เออ ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนฝูงสังคมจะมากกว่านะคะ อืม เป็นสภาวะแบบนี้ในเรื่องของโหราศาสตร์ดวงดาวเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ประกอบกันว่าในเรื่องของไพ่ทาโรต์จะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ โอเค ไพ่จะออกมาเป็นอย่างไร สำหรับชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎ ชาวกรกฎปีนี้ต้องบอกว่า เป็นเป็นราศีที่โชคดีในเรื่องของการเสี่ยงนะ อืม แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะ ทุกคนมาเป็นภาพรวมดวงเนาะ มันก็ต้องไปดูพื้นดวงของแต่ละคนอีกนะคะ บางคนก็เล่นหุ้นตัวไหนจับตัวไหนก็ถูกนะ กรกฎ หรือเป็นจังหวะเวลาที่อาจจะมีการแบ่งทรัพย์สินมรดกก็ได้เนาะ อันนี้พูดภาพรวมให้ เดี๋ยวไปพูดเพิ่มเติมในนี่เนาะ ใน การงานการเงินอีกทีนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของความรัก ไพ่ตรงกลาง นะคะ King of Cups Ace of Cups Ace of Pentacles King of Pentacles Queen of Swords The Temperance Ten of Swords Nine of Pentacles Ace of Pentacles and Six of Pentacles โอ้ยเงิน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  อะไรกับเงินเนี่ยกรกฎเงินในหัวเยอะมาก บางคนไม่โฟกัสไม่สนใจค่ะ ขอมีเงินก่อน แฟนจะมีจะมาจะไปช่างมันค่ะเบื่อค่ะ แล้วแต่มันเลยค่ะ บางคนบ่นแบบนี้เนาะ <laughs> แล้วแต่ค่ะ นาราไม่ไหวแล้วเอื้อมค่ะ โอเค เข้าใจได้มาคนโสดมีโอกาสเริ่มต้นใหม่มาแล้วนะสำหรับบางคนอาจจะพบผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ ก็ได้พบจากการที่พบจากการทำงานผู้ใหญ่แนะนำมาให้เนาะแล้วก็สานสัมพันธ์มาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่คุณก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยยังไม่พร้อมอ่ะบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าโอ๊ยกูขออยู่เป็นโสดดีกว่าถ้าจะเจอแบบนี้บางคนแบบ คืออารมณ์แบบยังชิลๆอยู่กับการเป็นโสดนะอันนี้เข้าใจได้นะคะส่วนคนที่มีคู่ที่มีประเด็น มันเป็นสภาวะของตัวคุณเองเนี่ยอยากจะตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยากจะเด็ดขาดเหมือนกันหรือบางคนเด็ดขาดไปแล้วแต่ก็มีความกังวลว่า สิ่งที่ฉันตัดสินใจหรือพูดไปเนี่ยมัน มันถูกหรือเปล่าวะเออพอพูดไปแล้วก็เริ่มกังวลอ่ะบางคนมีสภาวะแบบนี้อาจจะเป็นในเพราะคุณต้องการความมั่นคงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วคุณก็เลยตัดสินใจที่จะพูดบางสิ่งบางอย่างไปกับคู่มันก็เลยกลายเป็นว่า เอ่อมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนี่แหละเดินออกไปจากความรักความสัมพันธ์หรือห่างๆกันออกไปนะคะนาราแห่งไพ่เห็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงเนาะบางคู่นะเป็นสภาวะที่มีการที่ต้องแยกกันอยู่หรืออยู่กันคนละที่หรือเป็นคนที่อ่าต่างถิ่นแดนไกลก็ได้เนาะนำมาซึ่งทำให้มีปัญหาเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้ส่วนคนที่มีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะเราว่าเห็นสภาวะเหมือนกับว่ากำลังคิดและวางแผนที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างอยู่อาจจะเป็นในลักษณะของการนำเงินไปลงทุนนะคะนำเงินไป ทำอะไรก็ได้อาจจะมีการวางแผนซื้อประกันกันหรือเปล่านะเห็นไพ่ของการวางแผนในเรื่องของการเงินกันนะคนที่มีคู่ไม่ได้มีประเด็นอะไรนาราว่าคนที่มีคู่ไม่ได้มีประเด็นเนี่ยจะไปโฟกัสในเรื่องของเงิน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 นะคะบริหารเงินทำยังไงก็ได้เงินมางอกเงยนะคะซะมากกว่าเนาะแต่ว่าก็ต้องระวังนิดนึงเนาะมันมีเนปจูนนะกุมพุธอยู่อะอะไรที่มันเป็นเงินที่มันทำฟังแล้วดูเว่อร์ๆอย่างเงี้ยก็ต้องระวังนิดนึงเนาะต้องเตือนคนที่มีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะ สำหรับคนที่มีคู่ที่มีประเด็นเนี่ยมันเป็นสภาวะที่ต้องห่างออกไปก่อนจากคู่นะคะ อืม ทีนี้ไพ่จบเป็นไพ่ Six of Pentacles หมายถึงว่าการให้อภัยนะ ทั้งคนที่โสด คนที่มีคู่ที่มีประเด็น และคนที่มีคู่ไม่ได้มีประเด็นอะไร ไพ่กำลังจะบอกว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำอยู่ คุณต้องเรียนรู้ที่จะ balance มัน บางทีเนี่ยกับความรักความสัมพันธ์ไม่ balance คือบางทีทุ่มก็ทุ่มเทมากไป จนไม่มีเวลาให้ตัวเอง บางทีเอาเวลาไปผูกอยู่กับเขานะคะ เราไม่มีพื้นที่ของตัวเอง ไพ่กำลังจะบอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณต้อง balance ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ส่วนคนที่มีคู่ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรเนี่ยจะเป็นจังหวะเวลาที่ต้องบริหารจัดการในเรื่องของการเงิน ส่วนคนที่มีคู่ที่มีประเด็นก็คือการเรียนรู้ที่จะให้อภัย การให้เท่าๆกับรับนะคะ การที่นะคะบางคนเนี่ย อาจจะเป็นสภาวะที่ทุ่มเทกับความรักมากด้วยความที่คุณรักมากไง ทุ่มไปมากแต่คุณก็ไม่ได้อะไรกลับมากลายเป็นว่าผิดหวัง บางคนเลือกที่จะถอยออกมาก็ได้นะ ต้องบอกแบบนี้ มันเป็นสภาวะที่ถูกหักหลังโดนหลอกโดนโกง เพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง นะคะ บางทีเนี่ยมันจะเป็นสภาวะอารมณ์ด้วยนะ บางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เคลียร์ไม่ชัดไม่เจนอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ มีโอกาสที่จะตัดสินใจผิดพลาดนะคะ ต้องรอให้เหตุการณ์มันผ่านไป รอให้เราสองคนไม่โกรธกัน ไม่มีอารมณ์ขุ่นมัวกลับมาคุยกัน น่าจะดีกว่านะคะ เออคนโสดนาราว่าน่าจะมีการพบรักจากการเดินทางด้วยนะ จากการที่มีการเปลี่ยนย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือเปลี่ยนย้ายบางสิ่งบางอย่าง มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่นะ บางคนที่คุยกันมาสักระยะหนึ่งมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนพัฒนาไปเป็นในเรื่องของแฟนนะคะ ก็ได้นะคะ อืม ไพ่ให้ระวังเรื่องอารมณ์ การใช้คำพูด ความกังวลนะ ไม่ต้องห่วงนะ ไพ่ King of Cups กำลังจะบอกว่า คือรากฐานที่เขานั่งอยู่มันมั่นคงอยู่แล้ว แต่บางทีมันจะมีคลื่น คลื่นคืออารมณ์ของเรานะคะ บางทีมัน มันเข้ามามีผลกระทบทำให้เรารู้สึกแบบไม่แน่ใจลังเลใจหรือไม่สบายใจ อาจจะออกแนวขี้น้อยใจ ขี้งอนมากกว่าปกติก็ได้ หรือคือมันอารมณ์จะแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะ ต้องบอกแบบนี้นะ ก็ต้องนะคะ ควบคุมอารมณ์ใช้สติ ถ้ามีความรู้สึกว่า เฮ้ย บางทีเราคุยกับคู่เริ่มใช้อารมณ์ลองถอยออกมานะ ลองไปหายใจเข้าลึกๆ สูดหายใจเข้าลึกนับหนึ่งถึงสิบไปทำอย่างอื่นนะคะ แล้วค่อยกลับมาคุยกันด้วยเหตุผลจะดีกว่าเนาะ เออ อันนี้คือสิ่งที่อะไรอยากบอกอยากเตือนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่สรุปให้เนาะสำหรับสามสถานะ โดยนาราจะเปิดสรุปให้คนโสดก่อนนะคะ ต่อด้วยคนที่มีคู่ที่มีประเด็นและคนที่มีคู่ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะคะ มาที่คนโสดก่อน คนโสดค่ะ ต่อไปคนมีคู่ที่มีประเด็น ต่อไปคนที่มีคู่ไม่ได้มีประเด็น ขอขยับนิดนึง โอเค เดี๋ยวเปิดไพ่ True Love Oracle ให้อ่า True Love Oracle ให้ด้วยนะคะ ไพ่ Oracle ไพ่ Oracle เนี่ยมันเป็นไพ่ที่เอาไว้สื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือนางฟ้าประจำราศีกรกฎจะบอกอะไรสำหรับสามสถานะ คนโสดค่ะ คนมีคู่ที่มีประเด็น คนที่มีคู่ไม่มีประเด็น โอเค เดี๋ยวนาราขออ่านคนโสดก่อนนะ คนโสดนะคะ คุณได้ไพ่ Nine of Nine of Coins ก็คือ Nine of Pentacles นะคะเขาบอก Independence นะคะ Gratitude นะคะ Self Esteem นะคะ and Well นะคะ เขาบอกว่า เก้า เหรียญเป็นสภาวะถ้าใครที่แบบว่า อยากอยู่เป็นโสดก็อยู่ได้นะ คือตอนนี้ชาวคนชาวที่เป็นคนโสด โสดสนิทเลยนะสำหรับลัคนากรกฎราศีกรกฎนะว่าคุณไปโฟกัสเรื่องของการเงิน คือคุณพอใจที่จะโสด คือมีก็ได้ไม่มีก็ดี คุณอาจจะรู้สึกแบบนั้น ให้เชื่อใน sense ของตัวเองนะ ถ้ามีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามามันยังไม่ใช่ มันยังไม่ตอบโจทย์ ก็อยู่เป็นโสดไปก่อนนะคะ ไม่ต้องซีเรียส แล้วไพ่ True Love แล้วคนมาบอกคุณว่านะคะ unconditional love นะคะ your love is evolving นะคะ to seize to its most authentic นะคะ and profound state เขาบอกว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ถ้าเป็นความรักเนี่ย ถ้ารักแบบไม่มีเงื่อนไข หรือการที่เราคุยกันแบบไม่ต้องสร้างเงื่อนไข มันจะนำมาซึ่งความรู้สึกที่มันดี มันจะรู้สึกว่าความ balance คือจะหาจุดกึ่งกลางของความรักความสัมพันธ์ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ก็คือไม่ต้องไปโฟกัสอะไรมากมาย พอใจที่จะโสดก็อยู่เป็นโสด มีคนเข้ามาก็คุยคุยไป อย่าเพิ่งไปโฟกัสจริงจัง เพราะบทจะใช่มันก็ใช่เองนะคะ ไม่ต้องไปพยายามนะ ความรักที่ทำให้เราต้องพยายาม แสดงว่ามันไม่ใช่ตั้งแต่แรกเนาะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ คนคนที่มีคู่ที่มีประเด็นคุณได้ไพ่นะคะ The High Priestess นะคะ Spiritually นะคะ Mystery นะคะ Intuition นะคะ ความไม่ชัดเจนนะคะ Passive Passivity นะคะ เขาบอกว่ามันเป็นสถานการณ์ให้เชื่อใน sense ของตัวเอง ให้ sense ให้เชื่อใน sense ของตัวเองเนาะ บางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ชัดไม่เคลียร์เนี่ย คุณมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ มันใช่ไหม มันแบ่ง มันแหม่งแม่งไหม ถ้าคุณมีความรู้สึกแบบนั้น แสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณกำลังพยายามจะสื่อสารหรือบอกอะไรบางอย่างคุณอยู่ ให้เชื่อใน sense ของตัวเอง ความจริงบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันไม่ชัดไม่เจน คุณจะรู้ได้นะ ต้องบอกแบบนี้นะ คุณจะได้รับรู้ความจริงนะคะ ซึ่งนารามองแล้วว่าถ้ามันมีความรู้สึกว่าต้องห่างๆกันออกไป หรือมีคู่ หรือเรามีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันถึงห่างเนี่ย คุณมีความรู้สึกระแคะระคายใจหรือมี sense เรื่องอะไรนาราว่าความจริงมันจะถูกเปิดเผยแน่นอน เดี๋ยวมันจะมี new moon และ full moon ในราศีตุลด้วยเนาะ อืม มันโดยเฉพาะราศีตุลเป็นดาวแห่งความรัก เป็นเรือน เป็นดาวประจำรักนะ มันเกี่ยวข้องกับความรักแน่นอนอะต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปไพ่ True Love Oracle คุณได้บอก คุณได้ไพ่นะคะ Open your mind นะคะ and open mind and change of perspective นะคะ you need to new solution for all problems นะคะเขาบอกว่าบางสิ่งบางอย่างคู่ที่มีประเด็นนะคะ มันมีโอกาสที่จะกลับมาปรับความเข้าใจได้ไหมได้ มันมีไพ่จบของสิบใบแรกเนาะไพ่แห่งการให้อภัย ไม่รื้อฟื้นสิ่งเก่าๆ และ Open Mind คือการเปิดโอกาส พร้อมยอมรับทัศนคติ เปิดกว้างว่าเขาทำอะไร หรือการยอมรับฟัง เขาบอกว่าการที่คุณเนี่ยยอมรับฟังหรือเปลี่ยนความคิดหรือเปลี่ยนจากการที่เป็นคนที่ไม่ฟังอะไรเลยแล้วฟังเขาบอกว่าคุณจะรู้หนทางแก้ไขของปัญหาเดิมๆนะคะ อืมเนาะมันจะแก้ไขปัญหาได้นะคะ คนที่มีคู่ที่มีประเด็น ต่อไปคนที่มีคู่ไม่ได้มีประเด็นอะไรคุณได้ไพ่นะคะ Ace of Swords นะคะ ปัญหาและอุปสรรคระหว่างคนและคู่ที่กำลังเผชิญอยู่ หรือการที่เริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือวางแผนเนี่ย มีการได้เริ่มต้นใหม่และฝ่าฟันอุปสรรคปัญหามาได้นะคะ ความจริงบางสิ่งบางอย่าง หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณรอคอยคำตอบคุณจะได้รับข่าวเร็วๆนี้นะคะ และไพ่ True Love Oracle คุณได้ไพ่นะคะ Income อ่า incompatible นะคะเขาบอกว่า like oil นะคะ and water you cannot mix นะคะ simply too incomplete compatible นะคะ for a functioning นะคะ relationship นะคะเขาบอกว่ามันเหมือนกับว่าคนและคู่เนี่ยมันมีความที่ไม่เข้าใจกันในเรื่องของความคิดทัศนคติอยู่เขาบอกว่ามันก็เหมือนน้ำมันกับน้ำอ่ะมันเข้ากันไม่ได้ฉันใดนะมันก็มันไม่สามารถผสมกันได้ฉันนั้นอ่ะควรให้นึกจินตนาการระหว่างน้ำกับน้ำกับน้ำมันน่ะมันเข้ากันยากนะต้องบอกแบบนี้ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันมันมันคุยกันไม่รู้เรื่องก็ต้องต่างคนต่างไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ปรับความเข้าใจ คือเป็นลักษณะต้องเข้าใจตนเองก่อนเนาะก่อนที่จะเข้าใจตนอื่นเนี่ยนะคะ ต้องอยู่ในพื้นที่ของตัวเองรอให้อารมณ์ดีแล้วค่อยกลับมาคุยกันจะดีกว่านะคะอืมเนาะมันเป็นสภาวะแบบนี้นะจ๊ะโอเค อันนี้ก็เป็นภาพรวมดวงประจำเดือนเมษายนสำหรับชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปที่เราอัปเดตให้ใหม่เป็นประจำแบบนี้อยู่เรื่อยๆเลยเนาะเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะในคลิปดวงเดือนพฤษภาคมจ้าวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ